สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเช้าวันอังคารวันที่สองนะครับ ออกกำลังกายเล่นลูกกลิ้ง เสื้อเขาด้านในก่อน เมื่อกี้ไปวิ่งมาล่ะ ไปวิ่งรอบสวนเนาะ วิ่งรอบสวนสี่รอบ วิ่งสี่รอบแล้วก็ย่างรอบหนึ่ง อืม <laughs> ให้ออกกำลังกายของเขา ยังชราบ่ได้มีความสดใสเลย หนึ่ง สอง สาม เล่นลูกกลิ้งครับ สี่ สวนรมณีนาถ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส สิบเอ็ด สิบสอง ลูกกลิ้งเขาก็ใกล้สิพังละ สิบสาม สิบสี่ ใกล้สีแดง ใส่ตะกร้ามาอีกละ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด <coughs> โอ้ย ขี้ฝุ่นเข่าคอข่อย สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ ว้าย จักนาทีละบุ ตาก็แฮงบ่ดี แนมก็บ่เห็น สามนาที หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสามคลิปยาวหลายมันลงเนี่ยหกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อยโอ้ย แห้งเล่นแห้งมัน แต่ว่าเขานี่ด้านเมิด เออ เมื่อยพี่น้อง อย่าว่าบ่เมื่อยเด้อ ออกกำลังกายยามเช้าเนาะ อาคลิปนี้ก็พอแค่นี้ละครับ พ้อกันใหม่ในมื้อหน้าเนาะครับ มื้อนี้บ่มีลำโพงเลย <laughs> สงสัยลำโพงอันอยู่สวนลมมณีนาถเสียโอ้ย ชราค่ะข่อยก็ได้ <laughs> บ๊ายบายครับ